ถามแม่ดิ
ปาปาไปงอยหอมไปงอยหอม
ไม่ใช่มันเป็นเหมือนโฮมสเตย์อะแล้วเราแบบว่ามีกิจกรรมพาย
งอยหอม
เออ
เรือคายัก
บ้านนาบ้านนา
ใช่ มันเป็นกิจกรรมพายเรือคายักเออกระบะปูนยังอยู่ปะ อุปกรณ์
ตอนมาตอนมาไม่ได้ถ่ายแต่ว่าตอนนี้ถ่ายแบบเรียวๆเรียวมากอีดอกหน้าก็ไม่ได้แต่ง
เอาไปแล้วร่มใหญ่ไปแล้ว เน้นชุดเน้นอุปกรณ์เออ ยาวยาใส่หมวกยัง ยามีหมวกโอ้
บ้านนาบ้านนา
แม่ยาหมวกใหญ่มาก
พาไปไหนแล้วค่ะ
ไปงอยหม
พ่อเอาไปแล้วรถเนี่ยก็พ่อไงขับซาเล้ง
ไปทำอะไรนะ
เดี๋ยวบุญช่วยขับ
ไปงอยหมงมหอย
แนนไปกับน้องออด้วย
ซาเล้งหลังคาไปไหนอ่ะ
เอาใส่รถคันไหนเนี่ยติกน้ำอ่ะ เข้าที่ เข้าที่ระวัง
เอามาถุงไหม เอามาถุงปะ
ไม่เป็นไรถูกก็ไม่เป็นไร
เอาไปก่อนเลย
ไปยังไงล่ะไม่เอามึง
ตรงไปก่อนตรงไปก่อน
ไม่ได้ดินำไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไปขึ้นรถ ขึ้นรถ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แง่
บอกให้นำไปก่อนแล้วกูจะไปถูกยังไงอะ
นั่งไหนวะเนี่ย
ตอนนี้เป็นคนนึง
มาแล้วนะสองคนแล้วน่ะ อุ้ย ดูกระติกน้ำด้วยนะ โอ้ยข้างหน้าน่ากลัวมากเลยอะ
ตอนนั้นมอไซค์ไปได้เปล่า
ข้างหน้าน่ากลัว วู้
มันมีที่ทำร่มไหม
ช่วงช่วงศึกษาระบบนิเวศ ระบบนิเวศสุดๆโอ้ วู้ข้างหน้าน่ากลัวว่ะ ข้างหน้าน่ากลัวเลย
น้ำยาชา
ไอ้สองคนนั้นยังไม่มา
มาหอนเลยมึง
เราทำไม่เป็น
ไม่เป็น จักรยานขี่เป็นเลยเหรอวะ ขี่จักรยานเป็น
จับน้องจับหลัง
โอ้ยพูดอย่างนี้เลย วู้ วู้ อ๋อเนี่ยเหรอหนองนี้เหรอ อ๋อ ถึงแล้ว เออ
ต้นไม้ใหญ่อะนะ
เอ๊ะ
ต้นไม้ตรงนั้นมีต้นไม้กับเปอยู่เอาร่มใหญ่ไปปัก ไปอ่ะวิ่งวิ่ง
สวยสวย
งมหอยงมหอย
มึงลงน้ำคือน้ำ
แม่มึงโคตรเซ็กซี่เลยอ่ะ เดี๋ยวมึงไปดังใน YouTube กูแน่ๆ
เขาเอาเขาเอาแว่นแว่นมาถ่ายทำอะไร
เออ
เดี๋ยวก่อนแล้วหายังไงอ่ะ
แล้วนี่ใส่ชุดนักประดาน้ำมาแล้วมึงไม่ลงน้ำเนี่ยอีอ้วน ได้หอยปะ ได้หอยปะ หอยอะไรอ่ะ
หอยกาบ
หอยกาบ มันปักอยู่ใน ที่เลนเลยเหรอ
เร็ว
หอยหอยแบบกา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 บกันละ
ต้องลูบๆเอามันจะอยู่ตามดิน
อืม
หอยตาย
แล้วอันเนี้ยที่มาคือให้กำลังใจ <laughs> ไม่ลง
เวลาเหยียบแบบมันหนูมาลงกับ
พานะ
ไม่ต้องสนใจแม่แล้ว
พานะ พานะมึงอ่ะ
มาเร็ว เอาเอาไม้ลงมาให้ลูกด้วย
เอาดิเอาอ้วนเอา
มาเร็วมาลงมากับป้าเร็ว
ตัว
ลงไปลงไป
เออไปเลยลูกละเลงเลย
อ่ะให้ป้าแนนสอนให้ป้าแนนสอน
ลงไปถ้าอยู่เนี่ยมันจะลื่น
ได้หอยกี่ตัวแล้ว
อยู่กับป้าเนี่ยเดี๋ยวนะดีนะ อันนี้อันนี้ป้าเออ
นายวิยาได้กี่ตัวแล้วหอยอ่ะ
เออนั่นแหละไปเลย
วิยาได้กี่ตัวแล้วลูก เอาเลิกกลัวแล้วเหรอไม่ต้องให้ป้าแนนจับแล้วเหรอ
ถ่ายเดี่ยวแล้วอะ ชอบเลย เคยทำอย่างนี้ไหมลูกน้องยาเคยเล่นแบบนี้ไหม ไม่เคยครั้งแรกเลยเหรอฮะ
ป้ายังไม่เคยเลย ครั้งแรกของป้าเหมือนกัน
เฮ้ยลุงเฉยเราจะได้จับปลามาไหมวะไม่ได้นะปลาไม่เข้า
อีแนนมึงอยากกินหอย อีออมมึงถ้ามึงถ้ากูตกก็คือตกหมดเลยนะ
เดี๋ยวมันก็น่าต้องเข้าโคกแล้วล่ะ
โอ้ย
มันถึงโลกเลย เสียงตั้ง
เห็นเป็นลูก
อีนักประดาน้ำมันจะลงน้ำละ โอ้ยเหี้ยมึงให้กูเอามือไหนจับ เอาไอ้นี่ไว้เอาวางไว้เดี๋ยวกูเอาเก็บให้ วางไว้เดี๋ยวกูเอาไปไว้ตรงนู้นให้
ว้ายเลย
เร็ว
ว้ายเล่นอ่ะ
มันไม่เป็นไรหรอก
นี่ไม่เป็นไรหรอก
เร็วๆดิ
ไม่เป็นไรมันก็ต้องเปียกอยู่แล้ว นี่ให้ลูกรุ่นพี่เขาสอนเนี่ยบอกบอกรุ่นน้อง
<laughs> มีสไลด์ลงเลยนะ อีวัน อีวันสไลด์ค่อยๆอะหันตูดแล้วสไลด์ลง
ดูเข่า แล้วหนูยกทีอ่ะมันเหนื่อยนะ ก็ลอยตัวเลยมันจะได้เบา
แบบแม่ทำท่าปลาดาวที่แม่เคย
นี่ท่าปลาดาว
โคตรหนูหัวเข่า
ไปเล่นน้ำ
ก็เหมือนหนูนั่นแหละ
โหจะเต็มกระมังแล้วว่ะ ความสามารถพิเศษอะไรคะ
เนี่ยกูเห็นมึงยืนนานอ่ะกูยืนอยู่กับที่เดิมแต่ไม่ไปไหนเลย
เออ <laughs> มีหน่วยซิล มีมนุษย์กบมนุษย์เขียดมนุษย์ มนุษย์เขียดของวะเนี่ย โอ้ คนหนึ่งหมวกทหารคนหนึ่งแว่น
อยู่ตรงนู้น
เหี้ย เหี้ยไอ้แนท เสร็จแล้วจากกางเกงสีขาวเป็นกางเกงสีครีม เหยียบหอยเหรอ
แย่จริง ช่างแมงแล้วตอนนี้ โอ๊ย ใครอ่ะ หน่วยซิลก็แย่ ว่า ไม่แรงเท่ารถพ่อ
ว้า บวกหอยเข้าไปอีก บวกกระมังหอยเข้าไปอีกหนักกว่าเดิม
ได้ไหม
เออเออ พี่ออยเหมือนตูดหนูจะร่วงอ่ะ อ้าว ทั้งห้า
ยาฉีดข้าว
อ๋อตาไม่อยู่
มีของตาเนี่ย
ตาไปช้อปปิ้งอยู่
ปิ้งยาฉีดข้าว เออเดี๋ยวมา เออต้องหมุนอีก
ต้องเห็นว่าคนสงสารรถตัวเองแล้วแหละ
ตัวเหรอ ร้องอีเลยอ่ะ
ตอนเนี้ยหนูจะลงยังไงก่อนเนี่ย ดูหนูก่อนเนี่ย เก่งชิบเป่งเลย
เออ